กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามยโสธราศิริภาประภากรนะคะ ตอนนี้ก็ออกจากการสวดมนต์นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มี FC ได้ ส่ง message มาถามว่าท่านอาจารย์ยโสธราคะ อยากจะทราบว่าในขณะที่อาจารย์สวดมนต์อาจารย์กำหนดจิตอย่างไรให้ เป็นสมาธิหรือเวลาเรามีความฟุ้งซ่านเนี่ยการสวดมนต์จะเป็นผลไหม นะคะ แล้ววิธีการสวดมนต์ของอาจารย์เนี่ยอาจารย์มีการฝึกอย่างไรบ้างนะคะ อยากจะรู้นะคะเผื่อเป็นแนวทางได้นะคะ มันจะมีอยู่ประมาณ2ลักษณะนะคะที่เราจะบอกนะคะว่า ขณะที่เราไม่มีความสงบเลยคือในขณะที่จิตเราฟุ้งซ่าน บางคนก็บอกว่าไม่ต้องไปสวดมนต์สวดได้ก็ไม่เกิดผล บางคนก็ว่าไม่ต้องไปทำสมาธิหรอกทำได้ก็แค่นั้น บางคนบอกว่าไม่ต้องไปเจริญแผ่เมตตาหรอกนะคะแผ่ได้ก็ไม่เกิดบุญบารมีใดๆ บางคนบอกว่าถ้าจิตใจของเราไม่ดีทำบุญอะไรก็ไม่ได้บุญไปทำทานก็ไม่ได้ อันนี้อาจารย์ขอปฏิเสธอย่าง จริงจังเนาะอาจารย์มองว่าการกระทำใดก็ตามที่เป็นการเจตนาของเราตั้งแต่เริ่มต้นที่จะทำ แม้แต่เจตนานั้นจะไม่ได้ตั้งมั่นนะ แม้แต่กำลังแห่งจิต ไม่ได้บริสุทธิ์มากแต่กำลังเจตนามี กำลังเจตนาและความตั้งใจมีอย่างเช่น เมื่ออาจารย์มานั่งอยู่ต่อหน้าพระพุทธรูปแล้วอาจารย์พยายามที่จะสวดมนต์ เพราะหนึ่ง ถ้าเราจะปล่อยเวลาผ่านไปว่า เมื่อจิตเราไม่สงบเลยมีแต่เรื่องมารุมเร้ามีแต่ปัญหาอะไรก็ตามนะอาจารย์ก็จะได้ไม่ต้องสวดมนต์แล้วถ้าวันนี้อาจารย์มีปัญหาอาจารย์ก็ไม่ต้องสวดมนต์พรุ่งนี้มีปัญหาอีกเมื่อรืนนี้มีปัญหาอีก3วันมีปัญหา7วันมีปัญหา10วันมีปัญหาถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าอาจารย์ก็ไม่ต้องสวดมนต์ถูกต้องไหมคะดังนั้นอาจารย์มองว่าการสวดมนต์เป็นการฝึกหัดดัดแปลงแก้ไขแต่งเติม จากที่เราเนี่ยไม่สงบให้เราเป็นคนที่สงบ เยือกเย็น เราไม่สงบเนี่ยให้เราวิ่งไปกินเหล้าให้เราวิ่งไปสูบยาให้เราวิ่งไป เสพยาบ้าหรือเปล่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่หรือมานั่งกลุ้มอยู่โดยไม่มีกิจกรรมใดๆทำเลยหรือให้ไปนั่งเปิดดูข่าวตั้งแต่ข่าวช่อง3ช่อง5ช่อง7มีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ที่บั่นทอนจิตใจดังนั้นอาจารย์ว่าถ้าเราไม่สงบแต่เราเลือกที่จะเข้าห้องพระ เลือกที่จะสวดมนต์เลือกที่จะอยู่กับตนเองในมุมสงบของเราในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของเราอันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่อาจารย์ขออนุโมทนาด้วย วันนี้เราไม่สงบแต่เจตนาเรามี การสวดมนต์อย่าไปคิดว่าสวดเพื่อจะเอาบุญเพื่อจะได้บุญเพื่อจะมีบุญ แต่ให้เราคิดว่าการสวดมนต์ของเรา เรามีโอกาสได้เกิดมาเป็นคนมีกายสังขารมีจิตวิญญาณปัญหาที่เกิดขึ้นก็ส่วนเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้น นะคะ วิถีดำเนินชีวิตของเราก็ยังดำเนินต่อไปแต่เราเลือกเอาลมหายใจ เอากายสังขารเอาตัวของเราเองเนี่ยมานั่งอยู่ต่อหน้าพระพุทธรูปเปรียบเสมือนเราได้มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในช่วงเวลาหนึ่งหนึ่งในวันหนึ่งหนึ่งก่อนที่เราจะหลับจะนอน เราได้สละเวลาของเรานั้นมานั่งอยู่ต่อหน้ารูปเคารพที่เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมระดับสูงเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขเป็นสัญลักษณ์แห่งความสงบเป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญาเป็นสัญลักษณ์แห่งผู้รู้ต่างๆเมื่อเราได้เข้ามาใกล้อย่างเช่นอาจารย์นั่งอยู่ต่อหน้าพระพุทธรูปเห็นไหมคะอาจารย์ก็จะรู้สึกว่าอย่างน้อยเราจะมีความทุกข์ในเรื่องใดๆก็ตามแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรานะมาเพิ่มพลังทางบวกให้กับตัวเองเรามานั่งใกล้พระพุทธเจ้าเราต้องสำรวมระวังกายใจของเรานะและเราก็พยายามสวดมนต์อรหังสัมมานะโมตัสสะแล้วก็อาราธนาศีลห้าของเราไปแล้วก็เริ่มสาธยายธรรมจักรนะคะเริ่มภาวนามนต์ของคุณแม่ นะคะแล้วก็หลับตาทำสมาธิอาจารย์เชื่อว่าทำอย่างนี้ไปบ่อยๆถ้ายิ่งห้องที่เงียบสงบนะเปิดพัดลมหรือจะเปิดแอร์ยิ่งเป็นการส่งเสริมให้เราเกิดความเงียบสงบมากขึ้นด้วยอานุภาพของความเย็นทำให้ใจของเรามันเย็น ดังนั้น ระดับหนึ่งถ้าเราไม่สงบได้เราจะสวดมนต์ได้ไหมได้อาจารย์ขอแนะนำให้เราสวดมนต์ หรือสวดพุทธคุณ108ก็ได้นั่งชักลูกประคำก็ได้นะคะ แม้แต่ว่า เราสวดมนต์แล้วเนี่ยนะคะถามว่าบุญจะได้ไหมขณะที่เราฟุ้งซ่านอาจารย์มองว่า เจตนาเรามีไหม ถ้าเราไม่มีเจตนาเราจะไม่มาสวดมนต์ถ้าเราไม่มีเจตนาเราไม่คิดที่จะทำบุญถ้าเราไม่มีเจตนาเราไม่คิดที่จะเดินเข้าห้องพระ ถ้าเราไม่มีเจตนาที่จะสวดมนต์กุศลก็ไม่เกิดดังนั้นกุศลเกิดในเรื่องที่ดีในขณะที่เราจะทำความดีอาจารย์มองว่ากุศลเกิดแล้วบุญเกิดแล้วความดีเกิดแล้วและเราก็ขับเคลื่อนเอาตนเองเข้ามาสวด เข้ามานั่งสมาธิเข้ามาแผ่เมตตา กรวดน้ำให้สรรพสัตว์ให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็อโหสิกรรมให้กับคนที่ทำไม่ดีกับเราต่างๆนานา การกระทำเหล่านี้เราจะมีความสงบก็ทำได้ทำดีมีพลัง ถ้าเราไม่มีความสงบยิ่งเราต้องมีเวลาหนึ่งๆในการอยู่ในห้องพระยิ่งต้องอยู่ให้นานขึ้นกว่าวันที่เราสงบ เพราะนั่นหมายถึงว่าเราจะต้องอยู่กับตนเองให้ได้มากที่สุดเพื่อตรีตรองดูสภาวะใจของเราว่ามีความสุขหรือมีสมาธิหรือวันหนึ่งหนึ่งวันนี้เรามีความสุขกับตนเองได้มากน้อยเพียงใดดังนั้นอาจารย์คิดว่าการเริ่มต้นตั้งสติที่จะทำความดีบุญหรือกุศลย่อมเกิดขึ้นแล้วแน่นอนทำเถอะค่ะดีที่สุดนะคะจากอาจารย์ยโสธราศิริภาประภากรค่ะ